ตลาดลับกลางป่า สถานที่ที่เหมาะกับการนั่งเม้าท์มอยกับเพื่อนชิลๆ มีกิจกรรมให้เราทำไม่ว่าจะเป็น DIY และลูกปัดหรือ workshop ระบายสี แถมยังมีของกินให้เราเลือกอีกมากมาย โซนแรกที่เราจะพาทุกคนไปนั่นก็คือโซน Art in Camp นั่นเอง ซึ่งในโซนนี้ก็จะมีที่นั่งให้เราได้ทำงานศิลปะในราคาเริ่มต้นแค่หลักสิบ มีพู่กันให้ใช้ฟรีและสีที่เติมได้ไม่อั้น แถมถาดสียังใช้ฝามารีไซเคิลอีกด้วย นอกจากระบายสีแล้วยังมี DIY ร้อยลูกปัดทำสร้อยข้อมือหรือพวงกุญแจนั่นเอง บรรยากาศชิลมาก แถมลมเย็นสุดๆ กิจกรรมยังไม่หมดเพียงแค่นี้ ที่นี่ยังมีบอร์ดเกมมากมายให้เราเลือกเล่นสนุกๆกับเพื่อนๆ โซนต่อไปก็คือโซน Scout Food ในโซนนี้มีอาหารให้ทุกคนเลือกทานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปิ้งย่าง อาหารใต้ หม่าล่า ยำ ของหวาน หรือน้ำปั่น ให้เลือกแบบฟินสุดๆ หลังจากที่พวกเราจัดเต็มกับกิจกรรมต่างๆ แล้วก็จะพาทุกคนไปนั่งชิลกันในโซน In Camp มีดนตรีสดแนวอินดี้ให้พวกเราได้นั่งฟังกันแบบผ่อนคลาย แถมยังมีเจ้าเหมียวให้แวะเล่นจกพุงแบบฟินๆ พิกัดตลาดลับกลางป่า BTS วัดพระศรีมหาธาตุ ทางออก 3 เดินลงจาก BTS ก็เจอเลย ตลาดเปิดทุกวันตั้งแต่ 4 โมงถึงเที่ยงคืน มีเวลาให้พวกเราได้นั่งชิลกันแบบยาวๆ แบบนี้ต้องลองมากันแล้ว